ครองหน้าจอช่องวัน 31 มาอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ได้หมายความว่านักแสดงตัวแม่อย่างแหม่มคัทลียากระจ่างเนตรจะไม่มีผลงานกับช่องอื่น ด้วยฝีมือการเข้าถึงตัวละครระดับแถวหน้า จึงทำให้นางเอกรุ่นใหญ่คนนี้ มักจะเป็นที่สนใจของเหล่าผู้จัด จนถูกคว้าตัวไปร่วมงานช่อง 3 และช่อง GMM 25 ในผลงานเรื่อง The Three Gentle Bros คู่แท้แม่ไม่เลิฟที่ออกอากาศในปีนี้ครับเส้นทางการเป็นนักแสดงของแหม่มคัทลียาเริ่มต้นเมื่อปี 2537 กับผลงานเรื่องแรกคือเพื่อเธอทางช่อง 5 ก่อนที่จะมีผลงานตามมาอีกมากมาย ทั้งช่อง 3 และช่อง 5 สลับกันไป เรียกได้ว่าทุกผลงานล้วนสร้างชื่อให้เธอแจ้งเกิดในฐานะนางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นผลงานเรื่อง รักแท้แค่ขอบฟ้า ชายไม่จริงหญิงแท้ เมืองมายา และตกกระไดหัวใจพลอยโจร เรียกได้ว่าเธอเป็นนางเอกที่ประกบคู่กับพระเอกดังๆในยุคนั้นมาแล้วหลายคน ซึ่งมีทั้งดูสัญญาคุณากร แท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง รวมถึงติ๊กเจษฎาพรผลดี ด้วยความที่เคมีนางเอกสาธารณะของเธอเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้ชมอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้แหม่มคัทลียาประสบความสำเร็จทางด้านการแสดงอย่างสูง จนเธอได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงนอกจากงานแสดงแล้ว แฟนๆ ก็ยังได้เห็นบทบาทการเป็นพิธีกรรายการทีวีอีกหลายรายการ อาทิ สมาคมชมดาว ICU เรื่องเล่าเช้านี้ เรื่องของเธอ และ Top Chef Thailand ขนมหวาน การที่เธอมารับหน้าที่เป็นพิธีกรรายการทีวีหลายรายการ ยิ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่หลากหลายของแหม่มแคทลียา ที่เธอจะต้องมีความเชี่ยวชาญเฉพาะเรื่อง มีความรู้รอบตัว แตกต่างจากงานแสดงที่อาศัยการท่องจำบทและเข้าถึงอารมณ์ แม้ยุคหนึ่งแหม่มแคทลียาจะห่างหายจากวงการบันเทิงไปนาน 5-6 ปี เนื่องจากว่าเธอได้ไปใช้ชีวิตส่วนตัวมีครอบครัว แต่ทันทีที่ชื่อเสียงของเธอหวนคืนวงการบันเทิง มีผลงานซิทคอมเรื่อง เพราะมีเธอทางช่องวัน 31 ในปี 2557 ก็เป็นการประกาศตัวชัดเจนว่าแหม่มคัทลียากลับมาทวงบัลลังก์นักแสดงตัวแม่อย่างเห็นได้ชัด โดยช่องวัน 31 ได้ส่งให้เธอมาประกบคู่กับพระเอกคู่ขวัญในอดีตอย่างแท่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่ช่องวัน 31 จะป้อนผลงานให้แหม่มคัทลียากลับมาโลดแล่นอีกครั้งแบบรัวๆ ชนิดที่ว่านางเอกคนนี้ปัดฝุ่นโชว์ของอย่างเต็มที่จนแฟนๆต้องตามไปชมทุกเรื่อง โดยเฉพาะในปี 2561 เรียกได้ว่าเป็นปีทองของการแสดงในช่องวัน 31 เลยทีเดียว เพราะเธอมีผลงานเรื่องเมืองมายาไลฟ์ตอนบัลลังก์มายา วิมานจอเงิน และเลือดข้นคนจาง โดยเฉพาะผลงานเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นบทละครที่เขียนได้อย่างยอดเยี่ยม แถมยังรวบรวมนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่งทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ แต่แหม่มแคทลียาก็ถ่ายทอดบทบาทที่ต้องดิ้นรนทั้งเรื่องการใช้ชีวิตส่วนตัวและธุรกิจอย่างพัฒสอนสุริยะไพโรจน์ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม สมกับเป็นผลงานชิ้นโบแดงอีกหนึ่งเรื่องที่เธอถ่ายทอดออกมาได้เป็นอย่างดี ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเราก็ได้เห็นได้ว่า นางเอกรุ่นใหญ่คนนี้ก็ไม่เคยห่างหายจากหน้าจอทีวี แม้ในช่วงหลังมานี้ เธอได้รับบทแม่เป็นหลัก แต่ก็ได้รับการยกย่องจากผู้ชมว่า เป็นนักแสดงนำคนสำคัญของเรื่องที่ดึงตัวเองขึ้นมาโดดเด่นทัดเทียมนางเอกรุ่นใหม่ โดยเฉพาะกับผลงานเรื่อง One Year 365 วัน บ้านฉันบ้านเธอ ผลงานที่รวบรวมเหล่าสาวสวยมากฝีมือ BNK48 แต่แหม่มคัทลียาก็ถ่ายทอดความเป็นแม่ออกมาได้อย่างโดดเด่น ยิ่งเธอได้มาประกบคู่กับดูสัญญาด้วยแล้ว ก็ยิ่งกลายเป็นผลงานที่ถูกมองว่ามีคู่พระนางสองรุ่นไปโดยปริยาย อีกหนึ่งผลงานที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนละครได้เป็นอย่างดีก็คือ ผลงานเรื่องล่าสุดสิเนหาสารี ทางช่องวัน 31 ที่แหม่มคัทลียามารับบทเป็นซาซีประภัย ซึ่งต้องบอกว่าตัวละครนี้มีบทที่ต้องพูดยาวกว่าหลาย ๆ เรื่องที่ผ่านมา แน่นอนว่านอกจากความจำที่ต้องเป็นเลิศแล้ว เรื่องของการ acting สื่ออารมณ์ก็ต้องไม่เป็นสองรองจากบทพูด หากไม่ใช่นักแสดงฝีมืออาชีพตัวจริง ก็คงเอาไม่อยู่อย่างแน่นอนครับ ความสำเร็จต่างๆที่ผ่านมาของแหม่มคัทลียา นอกจากจะมีฝีมือการแสดงชั้นแนวหน้าของประเทศแล้ว ชั่วโมงบินที่เธอสะสมมาอย่างยาวนานถึง 28 ปี ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เธอคนนี้ประสบความสำเร็จสร้างชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ถึงแม้ว่าช่วงหนึ่งเธอห่างหายไปจากวงการบันเทิง แต่พอเธอคืนวงการ แฟนๆ ก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดี สมกับที่เป็นหนึ่งในตัวแม่ของวงการบันเทิงไทยครับ